ยินดีต้อนรับนะครับผู้สอนนะครับสตาฟโค้ชนะครับทุกท่านเลยนะครับด้วยความยินดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับคู่แรก ในวันนี้ก็เป็นการแข่งขันระหว่างศูนย์กีฬารามอินทราเอ พบกับลูกหลานทหารอากาศทุ่งสีกันเอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม EP นี้ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองนำท่านผู้ชมไปที่สนามฟุตซอลภายใน สโมสร นายทหารอากาศชั้นประทวนท่าดินแดง ไปชมการแข่งขันฟุตบอลประทวนคัพประจำปีพุทธศักราช 2567 ชิงถ้วยเกียรติยศพลอากาศเอกกนิษฐ์ชัยสาร ประธานกรรมการอำนวยการสโมสรทหารอากาศดอนเมือง โดยมีพันจ่าอากาศเอกสรณรินทร์แก่นจันทึก ประธานและคณะกรรมการสโมสรชั้นประทวน ประจำปีพศ 2566 ถึง 2567 ประธานฝ่ายจัดการแข่งขัน มีทีมฟุตซอลชั้นนำวงการโต๊ะเล็กจำนวน 10 ทีมเข้าร่วมดวลหัวเกือก ประกอบด้วย 1. ลูกหลานทหารอากาศ A 2. ลูกหลานทหารอากาศ B 3. เทศบาลนครนนทบุรี 4. ศูนย์กีฬารามอินทรา A 5. ศูนย์กีฬารามอินทรา B 6. ไออุ่นคลับ 7. แพนด้า FC 8. ขุนพลปีศาจ 9. โรงเรียนเปรมประชา 10. กสบ FC พันจ่าอากาศเอกสนรดินทร์ประธานจัดการแข่งขันกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ความมุ่งหวังการจัดฟุตซอลประทวนคัพประจำปีพศ 2567 เป็นนโยบายของสโมสรนายทหารชั้นประทวนที่เราให้ความสำคัญกับเยาวชนอนาคตของประเทศชาติ วันข้างหน้าเยาวชนเหล่านี้จะได้เติบโตมาเป็นคนดีมีคุณภาพของประเทศชาติต่อไป ตลอดทั้งเรามีนโยบายสนับสนุนให้เยาวชนหันมาสนใจการออกกำลังกายโดยการเล่นกีฬา จะได้ห่างไกลยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมาย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ จะได้ไม่ไปหมกมุ่นกับโซเชียลที่บั่นทอนทำลายอนาคตของเยาวชน
โยนไปโยนไปเลย ปาดหน้าเลย งัดข้อนิดเดียว โยนไปโยนไป โยนไปเลย เอาโยนไปไม่ต้องรอไปไม่ต้องรอ อ๋อมาแล้ว เอาให้ ไปไปไป ไปจับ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 